แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านนายกก็ไปติดตามเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางนักท่องเที่ยวช่วง High Season ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรเมื่อวานไปพร้อมด้วยกับรัฐมนตรีคมนาคม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
คุณสรพงษ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปลัดกระทรวงคมนาคมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคณะโอ้โหไปครบนะฮะ
ครับ เต็มเต็มสตรีม
ไปครบจริงๆทั้งเรื่องคมนาคมทั้งเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อวานนี้วันหยุดแต่ไม่ได้หยุดนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ไปพร้อมกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะหารือเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางช่วง High Season ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ยคิวก็ยาว
อืม ครับ
ในสมัยคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีก็เคยกำชับไปแล้ว
ครับ
บอกว่าเรื่องของการรอเนี่ยที่หน้า gate ที่หน้าประตูหรือว่าการ
อืม
ตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างๆอยากจะให้ใช้เวลาน้อยที่สุด
ครับ
ยี่สิบนาทีเนี่ยถือว่านานไปพอนานๆแบบนี้เนี่ยคิวมันก็ยาว
ถูกครับ อืม
ยาวปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปลง Instagram
อืม
หรือลง Facebook
กลายเป็นข่าวเสียอีก
หรือไป สื่อออนไลน์บอกว่า
<chuckles>
Thailand Only มันก็จะสร้างภาพลักษณ์ไม่ดีกับประเทศไทย
ครับ อืม
ดังนั้นเราควรที่จะทำให้กระบวนการต่างๆในการตรวจคนเข้าเมืองกระบวนการต่างๆที่จะดูแลนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ยให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วมากที่สุดแต่ก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยบอกความปลอดภัยนี่ก็จะต้องมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเมื่อวานท่านนายกก็บอกว่าก่อนการเริ่มประชุมเนี่ยบอกว่า High Season เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันดูแลนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการเนี่ยให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและดูแลนักท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากที่สุดนะครับทางด้านของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ เอ โอ ที คุณกิรติกิจมานะวัฒน์นะฮะก็บอกว่าเพื่อความรวดเร็วในการให้บริการที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญช่วยลดความแออัดคับคั่งในสนามบินปัจจุบัน เอ โอ ที ได้ดำเนินการติดตั้งระบบ Self Check-in โดยใช้ตู้ kiosk นะครับทั้งหมด
ครับ
สองร้อยห้าสิบ เครื่องเวลาไปที่สนามบินแล้วเนี่ยไม่ต้องไปต่อคิวที่เคาน์เตอร์
ครับ
เขาจะมีตู้เนี่ยอัตโนมัตินะฮะที่
อืม
เราสามารถไปกดแตะแตะ touch screen ได้แล้วก็เช็คอินได้ด้วยตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็อำนวยความสะดวกไป สองร้อยห้าสิบ เครื่องแต่ก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่ามี
ครับ
สองร้อยห้าสิบ เครื่องแล้วระบบเนี่ยเรื่องของเครือข่ายเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยครบถ้วนไหมก็บอกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่ามี
อืม อา ครับ
สองร้อยห้าสิบ เครื่องเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยก็จะมีรองรับแน่นอน
ครับ
ไม่มีระบบล่มหรืออะไรเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วเรื่องของระบบล่มมีตู้เยอะแค่ไหนถ้าระบบล่มเนี่ยมันก็เหมือนเศษเหล็กนะฮะ
อืม ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยฮะก็ต้องย้อนกลับไปที่ตู้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนเดิมดังนั้นตู้
อืม
kiosk ที่ใช้ระบบเช็คอินด้วยตัวเองเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เครื่องจะต้องมีระบบที่เสถียรด้วยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ระบบรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติมีเพิ่ม
ครับ
สี่สิบ จุดฮะช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติทั้งขาเข้าขาออกที่อยู่ที่ประตูนะเขาเรียกว่า auto gate ทั้งหมด
ครับ
แปดสิบ
อืม
จุดจะเพิ่มเป็น หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะฮะโอ้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
โดยมีเป้าหมายในอนาคตจะใช้ auto gate สำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศและผู้โดยสารในประเทศหลังจากระบบดังกล่าว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยลดระยะเวลาการรอคอยผู้โดยสารเหลือเพียง สอง นาทีครับ คิดดูนะฮะ
ครับ
คุณลงเครื่องมาปุ๊บ
อืม
สอง นาทีขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน
เออ
โอ้
สะดวกสบายนะครับ
คิดดูคิดแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนเหมือนสวรรค์เลยฮะ
ครับ
เพราะทุกทีเราลงมาปุ๊บเนี่ย ต้องบวกไปประมาณครึ่งชั่วโมง
เนาะ กว่าจะต้องรอกระเป๋านะครับอะไรต่าง
อ่า
ๆ มากมายนะครับ
ใช่ กว่าจะรอกระเป๋า กว่าจะเดินนู่นเดินนี่ แล้วยิ่งสุวรรณภูมินะครับ
อืม พื้นที่กว้าง <chuckles> ครับ
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะ เดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย โอ้โห หอบแฮกเลยฮะ
ครับ
เออ ตรงนี้เนี่ยเขาเลยบอกว่าก็จะลดเวลาการรอคอยลงนะฮะ จากเดิม สามสิบถึงสี่สิบ นาทีให้เหลือคนละ สอง นาที ตอนนี้นะฮะ ก็เตรียมที่จะเปิดใช้งานในอนาคตนะฮะ
ครับ
ระบบ Early Check-in ล่วงหน้ายี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง
ครับ
สำหรับสายการบินเพื่อลดความแออัดเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่จะเดินทางมาก่อนเวลาอันนี้มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะฮะ หากศึกษาเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะสามารถเปิดได้ได้ช่วงกุมภาหกแปด
อืม
แหม